โอเคฮะ drifting ไป Penthouse Garage กันครับผม เพื่อที่เราจะให้มันแรงกว่านี้นั่นเองครับ ถึงแล้วยี่ห้อสวัสดีครับ ช่อง torry Sniper ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมปูฮู้กลับมากันอีกครั้งกันใน map Vehicle Legends นะครับผม เนื่องจาก map นี้อัปเดตรถเข้ามาสวยมากๆเลยทีเดียวนะฮะ และเขาก็ทำการ remodel รถต่างๆ ให้มันสวยยิ่งขึ้นทำให้ map นี้เนี่ยดู special ดูพิเศษมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูรถที่เราจะซื้อและแต่งซิ่งกันในคลิปนี้เลยครับทุกคน และมันจะเป็นคันไหนไปไม่ได้เลยนะครับทุกคนนะ ผมได้ทำการเลือกคันที่ผมคิดว่าสวยที่สุดในใจผมนะฮะเอามาแต่งซิ่งก่อนนั่นก็คือคันนี้ตาทอนใช่แล้วครับ มันคือ Elegante Vento Revolution นะครับ ชื่อใน map ของเขาฮะ หรือในชีวิตจริงนั้นก็คือ Pagani Zonda R นั่นเอง คือดูเลยครับทุกคนนะ โมเดลนี้ฮะเหมือนกับในชีวิตจริงมากครับ ในชีวิตจริงเป็นแบบไหนครับ ในเกมทำออกมาได้เหมือนแบบนั้นเลยฮะโอ้โห และเจ้ารถคันนี้ครับทุกคนฮะรายละเอียด detail ดีเวอร์ครับ เราจะมา open ให้ดูฮะปึ๋งนี่เลยครับทุกคนดูเครื่องยนต์เขาซะก่อนครับ เก็บรายละเอียดมาดีมากนะฮะ เบาะภายในก็เป็น bucket seat นะครับ dashboard ก็ดูเป็น racing สุดๆฮะ คือรายละเอียดนี่คมเฉียบนะครับ body ด้านนอกก็ทำพื้นผิวเก็บงานเป็นคาร์บอนทั้งคันนะครับ โอ้โห สวยจริงแฮะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ปิดไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อแล้วก็ไปดูสมรรถนะของเขาแบบเดิมกันก่อนแล้วกันนะฮะ ความเร็ว top speed เครื่องเดิมเนี่ย 374 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราเร่ง0ถึง102.7 วิฮะ braking ดีนะครับ 90% handling 68%ครับ เอาละครับทุกคน เรามา purchase กันเลยดีกว่า 3 2 1 purchase ปุ๊ฮูเงินหายวาบครับ เอาละครับผมและเราก็ได้ทำการซื้อออกมาจากโชว์รูมเรียบร้อยแล้วใช่ปะอยากจะฟังเสียงสตาร์ทเครื่องกันแล้วใช่ไหมได้เลยครับ เราไปฟังพร้อมกันครับ เสียงเพราะมากครับบอกก่อนเลยฮะ โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับทุกคนฮะ ปุนแป้น เสียงแบบแป้นมากนะครับ แสบแก้วหูมากครับ ปุนแป้นนะ <laughs> เอาละครับผมและผมก็จะทำการปิดประตูนะฮะ เพื่อที่เราจะได้ฟังเสียงตอนเราขับจริง ๆ ครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งฟังจากเสียงสตาร์ทเครื่องไปแล้วนี่มันแป้นมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูตอนเราขับนะฮะ ไปครับ นี่ฮะทุกคน เสียงมันนิ่มๆอะครับ มันไม่เหมือนแป้นๆตอนมันสตาร์ทเลยนะ มันวีดวีดนุ่มๆอะนะครับ ผมอยากให้เสียงตอนขับเนี่ยมันแป้นกว่านี้นะ น่าเสียดายตรงนี้ฮะ เหมือนว่าเสียงเจ้า Ferrari F40 ใน map นี้จะเพราะกว่านะครับ มันจะแป้นแผดกว่านะ นี่ครับทุกคนนะ ผมเทียบให้ฟังกับเสียงเจ้าคันนี้นะ อยากให้มันเป็นเสียงอย่างนี้มากกว่านะ มันแป้นแป้นเหมาะกับตัวรถไงนะครับ เออเนี่ยมันแป้นดีไง แป้นนี่ Ferrari F40 นะครับ ชื่อในชีวิตจริงนะ ชื่อใน map นี้มันชื่ออะไร Carrera Z25 นะครับ เอาละครับทุกคนฮะ เราก็มาดูเวลาของเขากับเครื่องเดิมของเขาบน drag race กันนิดหนึ่งครับไป here we go โอ้ นเรือนไมล์ด้านนอกนี่เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ภายในนี่เป็นไมล์ per hour นะครับ โอเค มีความแตกต่างเล็กน้อย จบไปที่ 8.49 วินะครับ กับเครื่องเดิมก็ค่อนข้างดีนะครับ โอเคอยู่เหมือนกันเนาะ เวลาก็ไม่ได้แย่นะฮะ และแต่งซิ่งจะจบเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันครับ ดูดูนเอียด โอ้โห ทุกคนก็ดูแล้วกันฮะ handling ครับ handling แบบนี้เขาเรียกว่าการ handling ครับเนี่ยฮะ โอ้โห drifting โตเกียวก็มาฮะ โอเคฮะ drifting ไป Penthouse Garage กันครับผม เพื่อที่เราจะให้มันแรงกว่านี้นั่นเองครับ ถึงแล้วยี่ห้อเอาละครับ มาแต่งซิ่งกันเลย มี body modification ด้วยอย่างนั้นเหรอ มันคืออะไรครับ ขอดูเลยแล้วกันนะ สปอยเลอร์อย่างเดียวแน่นอนเลย จริงด้วยครับทุกคน แต่สปอยเลอร์เดิมของเขาเนี่ยมันก็สวยอยู่แล้วนะ เราจะเปลี่ยนเหรอ ผมคิดว่าน่าจะใช้อันนี้เลยฮะ stock wing นะครับ อลังการหมาเห่ามาก มาทุกคนครับ เรามาเริ่มกันที่ tire นะฮะ ตอนนี้เป็น normal tire นะครับ เราก็ต้องใช้เป็น race tire เพื่อคุณภาพที่ดีครับ แต่ถ้าเป็น drift tire นั้นก็เพื่อความสวยงามครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกความสวยงามครับ เปลี่ยนใจเอาเป็น drift tire แล้วกัน มากันที่ suspension ฮะ suspension height เราก็จะใช้เป็น ground scraper นะครับรถเตี้ยสุด แล้วก็ stiffness เราก็ต้องเป็น racing อีก 4,500 เครดิต มากันต่อที่ performance upgrade นะครับ ก็จะเป็น turbo drivetrain engine brake ระบบเกียร์นะครับ มาที่ turbo ฮะ supercharge ครับ 60,000 ครับ ตึงสุด และ drivetrain ฮะ ใช้เป็น all wheel drive แล้วกันครับผม ต่อด้วย engine upgrade ครับ engine upgrade 4 อีก 85,000 ครับ โอ้โห จุกๆครับ braking ก็ต้องเป็น Pro Brake อีก 40,000 ครับ และ transmission ฮะ Pro Transmission ครับ อีก 35,000 ครับ โอ้โห หลายแสนเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับทุกคนฮะ การแต่ง performance ของเราเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ appearance นะครับ ความงามภายนอกฮะ ไปดูกันเลยครับ สามารถเปลี่ยนสีแถบลายด้านข้างได้ด้วยนะครับ ก็คือ strip color ตรงนี้ครับ ตอนนี้เป็นสีเหลืองฮะ เราจะลองเปลี่ยนเป็นสีม่วงให้ดูนะครับ นี่เป็นยังไงฉูดฉาดนะฮะ ขอเปลี่ยนคืนเป็นสีเดิมก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนสี body กันก่อนฮะ มาสี paint color นะครับ ผมตั้งใจไว้แล้วจะใช้เป็นสีม่วงนะฮะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ครับ ม่วงดุๆครับ เอาสว่างหน่อยแล้วกันครับ โอ้โห ม่วงคาร์บอนนะฮะ สวยนะครับ material ฮะ คาร์บอนบวกกับ metal เข้าไป มันก็จะต้องดูเงาในความคิดของเรา ปรากฏดูซิจะตรงใจไหมนะครับ ปิ๋งโอ้โหทุกคน คาร์บอนหายแฮะ <laughs> มันก็กลายเป็นเหล็กเลยไปเลยนะครับ งั้นเราก็ต้องเลือกใช้เป็น glossy เลย อ้าวเฮ้ย ทุกคนคาร์บอนหาย คาร์บอนหายไปเลย เอาละครับทุกคนนะ ผมได้ลองดูทุกวิถีทางแล้วนะ ซึ่งผมไม่สามารถนำคาร์บอนกลับคืนมาได้นะ <laughs> น่าเศร้าจริงๆเลยแฮะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับ ผมก็จะใช้เป็น paint material เป็น glossy ไปก่อนนะครับ และมาดูกันต่อในส่วนของ skin นะฮะ paint color ผมก็ใช้เป็นสีม่วงนะครับ ประมาณนี้เลยฮะ skin ก็มาดูกันต่อเนาะมาดูเป็น green grey black นะครับ โอ้โห ทุกคนสวยไหมเนี่ย มันทึบไปหน่อยนะ ดู blue grey shade นะครับ red pattern นะครับ มาดูเป็น purple 3D ดีกว่านะ ตรงกับสีม่วงของเรานะ โอ้โห เฮ้ยทุกคนผมว่านี้สวยนะฮะดำม่วงดุๆเนาะโอเคเอานี้เลย และเราก็มาเปลี่ยนสี strip ตรงนี้กันนิดนึงครับ ให้มันดู contrast กันหน่อยฮะ อาจจะลองดูเป็นสีเขียวไหมทุกคนโอ้ก็ดูดีนะเนี่ยหรือสีม่วงนะฮะโอ้โหสีชมพูเราเป็นยังไงฮะ สีแดงล่ะครับ สีขาวล่ะโอ้โห เลือกไม่ถูกเลยแฮะ น้ำเงินนะครับประมาณนี้ฮะ ผมคิดว่าน่าจะเอาสีเขียวแหละนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคฮะ ไปกันต่อครับ สีภายในเปลี่ยนได้นะครับ Alternate Color คือตอนนี้ก็เป็นสีแดงนะ ลองดูเป็นสีม่วงไหมนะฮะ สีด้านข้างตรงนี้เนาะ ลองดูเป็นสีเขียวไหม เออ นี่ไง เหมือนกับสี strip ด้านนอกนะครับ โอเคฮะ ผมว่าอันนี้แหละสวยดีเนาะ <laughs> contrast นะครับ และเรามาต่อกันที่สีล้อแล้วกันฮะ rim color ก่อนนะครับมาลงเป็นสีทองก่อนนะ โอ้โห สีทองนี่คือตรงคอนเซปต์รถเขาเลยนะ คือในชีวิตจริงเนี่ยล้อมันจะดูทองทองนะฮะ หรือเราจะมาดูเป็นสีเดียวกับ strip นะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ ออกแนวโอกาสเหมือนกันนะเนี่ย ดูสะท้อนแสงยังไงก็ไม่รู้ สีแดงนะครับ แบบนี้สีน้ำเงิน สีฟ้าอ่อนต่างๆ นานา โอเคครับทุกคนฮะ ได้สีที่ต้องการแล้วครับ นี่เลยฮะ เขียวสะท้อนแสงครับ โอ้โหฉูดฉาดดีไหม แต่ผมรู้สึกว่าสีเบาะภายในเนี่ย ผมอยากเปลี่ยนนะ อยากได้สีแดงมากกว่าครับ นี่มันจะได้ดู racing ไงนะฮะ เอาแดงสดๆฉ่ำๆประมาณนี้ โอเคครับ เท่านี้ก็สวยงามตามใจผมปรารถนาแล้วครับ มากันต่อที่ headlight นะครับ headlight ผมจะใช้เป็นฟ้าอ่อนนะ ดูสมจริงแนวสว่างนิดนึง ไม่นิดอะสว่างสุดเลยครับ Underglow ฮะ ผมก็จะใช้เป็นสีขาวเนี่ยแหละ ให้ตัวรถดูโดดเด่นเป็นสง่านะในตอนกลางคืน ถ้าใช้สีอื่นมันจะดูทึบไง แต่ใช้สีเขียวก็น่าลองนะทุกคน เออ เอาเป็นว่าผมตัดสินใจใช้เขียวสว่างสุดนะครับ ให้มันดูเหมือนรถเรืองแสงไปเลย High Smoke ไม่ใช้นะครับ Spring Color ตอนนี้เป็นสีแดงอยู่แล้ว โอเคเอาสีนี้แหละ เอาละครับทุกคน เท่านี้เราก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ววู้ฮู้เราลงไปดูกันเลยครับ เอาละครับทุกคนฮะ และนี่ก็คือความงดงามยามราตรีของเขานะครับ หลายคนอาจจะพูดว่าผมลืมเปลี่ยนล้อหรือเปล่า ผมลืมฮะ <laughs> แต่คือล้อเดิมของเขามันก็สวยดีนะ ดูมีเอกลักษณ์ดีนะครับ ใช้นี้ไปก่อนละกันเนาะ และนี่ก็คือภายในแดชบอร์ดสุด cool สุด racing สุดๆครับโว้วสวยนะ มี belt แบบ racing มาให้ด้วยนะครับ โอเคฮะ โอเคครับ เรามาดูความงดงามของเขาตอนโดนแดดกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ที่เราทำสีโช้คสีแดงมานะฮะ นี่เลยโอ้โหเครื่องยนต์คือแบบละเอียดมากนะทุกคนครับ และสังเกตตรงนี้นะ ท่อนี่4เส้นเลยนะครับ แล้วก็มีเหล็กยึดนะครับ ดูแบบว่าเยอะแยะดีเนาะ แล้วก็มีระบบช่วงล่างนะฮะ เครื่องยนต์ตรงนี้ครับ สวยงามมากครับ เจ้าคันนี้ฮะ มาครับทุกคนฮะ เดี๋ยวเราจะไปเหินทางข้างหน้านี้กันนะครับ จะผ่านเจ้าชิงช้าสวรรค์นะครับ มีน้องๆหลายคนถามเข้ามานะครับทำไมความเร็วพี่แรงกว่าผม ในคลิปนี้ก็จะอธิบายฟังง่าย ๆเลยนะครับ นั่นก็เพราะว่าหน่วยวัดความเร็วของเราต่างกันนั่นเอง สังเกตที่แดชบอร์ดตรงนี้นะครับ เป็น0 mph นะครับ แล้วก็ขวามือด้านล่างผมครับ ติดกันในโตนะ มุมขวาล่างเนาะ จะเป็น kmh นะฮะ ก็เป็นหน่วยวัดความเร็วทั้งสองแบบนะครับ รถเราแรงเท่ากันแน่นอนนะครับ ต่างกันที่ตัวเลขเท่านั้นเองเนาะ เอาละฮะ เดี๋ยวมา test ให้ดูเลยนะครับ บูนบูนดู นตูนไปแล้วครับโอ้โหเห็นไหมครับทุกคน100 ไมล์แต่ขวาล่างไป200แล้วนะ โอเคครับโอเคครับโอเคครับประมาณนี้เลยอีฮ่าเหินไปแล้วครับเจ้าคันงามของเราถึงโอเค ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันใน Drag Race กันเลยยูฮู มาครับอยู่กันบน Drag Race แล้วนะฮะ3 2 1 here we go วูนรอบแรกเราทำไปเท่าไหร่นะ 8.5 วิเห็นจะได้นะครับโอเคครับรอบนี้เท่าไหร่ฮะ6 7 วิ 7 วิ 7 วิได้ไหมโอเค 7.28 วินะครับ โอเคนะแรงเหมือนกันนะครับ Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่ Highway Race ครับผมไปกันเลย จะได้เห็น top speed ของเจ้ารถล้านห้าแต่งอีกหลายแสนเกือบ2 ล้านนะครับ แต่งเสร็จเบ็ดเสร็จรวมตัวรถด้วยเกือบ2 ล้านได้ โอเคครับเลี้ยงไนโตไปครับแล้วเดี๋ยวผมจะกดรวดเดียวตอนทางลงครับความเร็วตึงอยู่ที่414 15นะครับความเร็วตึงไม่บวกไนโตนะครับเรากำลังจะบวกไนโตใน3 2 1ไปเลยยูฮู400เท่าไหร่ครับ448 49ประมาณเนาะจบ Highway Race ไปที่ 29.78 วินะครับเรามาเล่น Tokyo Drift กันหน่อยโอโกโกโตกิโยโกสปีดิโกดิโด โอเค มั่วก็มาแฮะ <laughs> มั่วก็ไปได้นะครับ มา drift ให้ดูนะฮะคือเราใส่ยาง drift มาด้วยเนาะแต่ขับ4นะครับถ้าขับ2น่าจะ drift ได้ดีกว่านี้เดี๋ยวลอง test ขับ2ดีกว่าแป๊บหนึ่งครับทุกคน มากันที่ drivetrain ครับเปลี่ยนเป็น rear wheel drive เรียบร้อยนะครับยางเรา drift อยู่แล้วนะนี่ครับ drift ชายไปกันเลยครับโตกิโยโกฟิดิโกดิโดโอ้โห drift จริงว่ะทุกคนขับ2 drift กว่ากันเยอะเลยแฮะรู้สึกสไลด์มากนะฮะ ไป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  บูมบูมบูมโอ้ย300กว่าฮะ drift ซ้ายหน้าได้ไหมล่ะโอ้โหโอ้โหยังไงยังไงเรียบร้อย <laughs> game over นะอย่างนี้นะถือว่า drift ไม่สวยนะโอเคโอเคโอเค drift ต่อไม่รอแล้วนะ ขึ้นเนินนิดนึงขึ้นเนินนิดนึงดึงโอ้โหดึง ซ้ายหน้านะฮะซ้ายหน้าโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปครับไปครับยังไปได้ฮะ ไม่ได้ก็ต้องไปครับนะแล้วก็ลงทะเลทรายฮะ desert ครับเย้ฮู และนี่ก็คือ performance ที่สุดแสนจะ cool ของเขานะครับ cool ไหมทุกคนใครคิดว่าสวยบ้างกดไลค์กด sub หน่อยนะ โอ้โหหมุนมากฮะพออยู่บนทะเลทราย นี่คือขับ2ข้อเสียของเขาพออยู่บนทะเลทรายบนน้ำเนี่ยลื่นมากนะครับ ปูนขับ4ดีสุดแล้วผมว่านะ ปูน ไปเร็ว306 307 308แล้ว400เลย เหินนี่ดีกว่าครับ ยี่ ยู โอเค โอเคโอเคครับโอเคครับ มาผ่านบ้านพักครับตรงนี้ครับเอาละครับทุกคนฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Pagani Huayra R นะ เอ้ยไม่ใช่ Pagani Zonda R ดินะครับผมพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะข้อมูลใครแน่นกว่าผมก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ขอบคุณมากๆเลยเนาะถ้าชอบคลิปนี้รถคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับไว้มาดูกันดิคันหน้าจะเป็นอะไรเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม